กูยังทำเกมไม่ได้ใจเย็น
<laughs> กูว่าเดี๋ยวกูตัวแตกตามมึงไปวะ เฮ้ย พี่ชายตามพี่น้องครับพี่ สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Strongest Battlegrounds นะโอเควันนี้เนี่ยผมจะมาลงแรงกันนะครับผมซึ่งผมก็ห่างหายไปนานเลยนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะโอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ไหนดูสิ ซุยริว มา พี่ชายกระบองเหล็ก มาเด้เฮ้ย โอ้ โอ้โดนฟาด ผ่านเราไอ้หนุ่ม อย่า บอกเลยเฮ้ยบล็อก เฮ้ยบล็อก นี่ เฮ้ย ทุกคนผมยังไม่ได้เอาจริงผมต้องลองจริง พี่ชายอย่าถอยหลังอย่างเดียวดิพี่ชาย โอ้โหมันถอยหลังอย่างเดียวเลยทุกคน โอ้ โอ้ไม่ จะมาครับโดนแน่ โดนแน่ โดนคอมบูดโดนคอมบูด เฮ้ย อย่า โดน โอ้มือได้ไง โดนผมโดนอย่า ปุ่มเลย ว้าโอ้ อย่าโอ้ โอ้ เฮ้ย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาไอ้โบนกันดีกว่านะ โหล มาแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจ
กูเล่นเป็นแค่ นักดาบต้องกับหนึ่งสุดที่
โอ้ยนอนเลยเหรอมาก่อน
กูยังทำเกมไม่ได้ใจเย็น
มันขึ้นมามันมาแล้วตะวันโอ้เขาโดนคอมโบ มันเหลือครึ่งเดียวอ่ะโอ้ โอเคสวย เออ ว้า คือ กูตัวแตกไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียงคีย์บอร์ดอะ
มาเล่นกูแล้ว
มาแล้วกูมาแล้วกูมาทำอาหารช่วยมันแล้ว หมุนหมุน เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน กูดูอะไรไม่ออกเลยตอนเนี้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยออกได้เฉย
Bro, what?
ไม่ กูว่าเดี๋ยวกูตัวแตกตามมึงไปวะ โอ้มา
ごめん、天ない。
เฮ้ยมึงสมัยกูดิเฮ้ยแน่สมัยไม่โดน มันหยิบกู กา วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยมันเปิดตีห้อง ไอ้กูออกไม่ได้กูโดนล็อก แขวตัวไม่ได้ มึงนอนอีกแล้ว
แต่กูเลือกตัวไม่ได้ดิบอกกูด้วยนะเกมเริ่มแล้ว
ของโอ้ยเราเอาเมาส์กู อุ้ย โอ้โหย เรียกว่าคนเซียนฮะ
จะมา มันจะเอา
เฮ้ยมันเอ้ยมันทำได้ไงเมื่อกี้
จะหนีไปไหน
ย่า สวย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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
Bro, what?
มาให้เดี๋ยว โดนแน่โดนแน่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ごめん、天ない。
กูตัวแตกเกิดแล้ว เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนกูตัวแตกต่อหน้าต่อตาเลย คัดคัดคัดว้า
ไม่ได้ตายแล้วไงเหี้ย
กูตัวแตกแน่ว้ากูตัวแตกแต่ว่า เอามัน เฮ้ย พี่ชายตามพี่น้องครับพี่ โอ้ยล้ำล้ำล้ำมัน ตบมืออ่ะ เฮ้ยไม่ลองไม่รู้นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวแตกตัวแตกว่ะ ตัวโหดตัวโหด โอ้ยแล้วมึงนอนอีกแล้วเนี่ย มึงนอนแล้วนะนักหนาตื่น โอ้ยมันมาแล้ว มันเล่นโซนิกมันเล่นโซนิก เฮ้ยมันตีมึงมันตีมึง เอา
เข้าไม่ได้แล้ว
โดนฟาดไปเลยแบบนี้ เฮ้ย โอ้มันเคาน์เตอร์ เอา เฮ้ย ตายตายตาย ปุ๊บเลยปุ๊บเลย ตอนส่งคอนคู่ไปส่งคอนคู่ไป ระวังระวังมึงตัวแตกแล้วนะ เฮ้ย ว้ายโดนเฉย โดนเลย
หายไปแล้ว
ตายตายตาย เออ สวยสวยสวย กูชุบ รักขวารักขวาเอาโดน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 ตัวนี้เอง
มาแล้ว โอ้ย
กูมาช่วยแล้ว เดี๋ยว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 โซนิกมาตี เฮ้ยมัน ต่อได้ต่อได้ต่อได้มาต่อได้ มืดมันมืดมันมืดมันมืด ว้า
ไม่ได้กี่นาทีแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ากูยังไม่เอาตี เว้ยคืออันติโซนิกอะเราไม่ควรไปอยู่ใกล้ๆมันนะแต่ว่า <laughs> เฮ้ย เอื้อ ว้าเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ชายจะรับเบอร์โอ๊ยกูตาย <laughs> กูโดนปาดตัวดำเลย ด้วย โว้ยเต็มจัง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  ขอเปิดก่อนในละกัน เฮ้ย เฮ้ยตอนดูนี่ตอน
ごめん、
เฮ้ยโกไปแล้ว
天ない。
เฮ้ยโกไปแล้วมัน โอเค EP เนี่ยก็เป็น EP ที่สนุกมากเลยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับช่อง Charlotte TTM ด้วยนะครับผม1,000 sub แล้ว โอเคมาเจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน บ๊ายบาย
ไม่